สุดยอดผลงานของโกวเล้ง อินทรีผงาดฟ้า บทที่ 33 เบื้องหลังคำสั่งฆ่า เต่งพงพอกลับมาถึงคฤหาสน์จันเพนแชแชก็ไม่อยู่บ้าน เสี่ยวหุนก็ไม่อยู่บ้าน พวกนางไม่ได้กลับมาบ้าน เต่งพงแค่พบลิ้วเยียกสงที่น่าชิงชัง ลิ้วเยียกสงรีบมาต้อนรับกล่าวขึ้นว่า โหอาจารย์ท่านกลับมาแล้ว มันอายุมากกว่าเต่งพงแต่เรียกเต่งพงเป็นอาจารย์จริงๆ เต่งพงยิ้มกล่าวขึ้น กลับมาแล้ว เราออกจากบ้านครั้งนี้ภารกิจในบ้านส่วนหนึ่ง ล้วนต้องพึ่งท่านนะ อาจารย์พูดอะไรนะนี่เป็นหน้าที่ของศิษย์ยอมต้องจัดการให้เรียบร้อยสิ ได้ยินว่าอาจารย์ไปครั้งนี้พบกับเจียเฮียวฮงแห่งหมู่บ้านกระบี่เทพเจ้างั้นเหรอ ท่านได้ยินอะไรอีกอะ เป็นเรื่องการประลองระหว่างอาจารย์กับเจียเฮียวฮงไง ข้างนอกเขาลือกันเลยนะ มีคนบอกว่าอาจารย์ชนะ แล้วก็มีคนบอกว่าอาจารย์แพ้ บางคนถึงกับบอกว่าพวกท่านสู้เสมอกัน แต่ศิษย์ไม่รู้ว่าควรจะเชื่อเรื่องไหนดีไง แล้วท่านหวังให้เราได้ชัยชนะ หรือว่าหวังให้เราพ่ายแพ้ล่ะ แม่ ศิษย์ก็ต้องหวังอย่างจริงใจให้อาจารย์ชนะสิ คนอื่นถามมาศิษย์ก็จะได้หน้าไปด้วยไง แล้วอย่างนั้นท่านก็บอกคนอื่นอย่างนี้เถอะนะ หลิวเยียกสงงงงัน หรือว่าอาจารย์เอาชนะเจียเฮียวหงได้จริงๆอ่ะ ถ้าท่านพูดแบบนี้รับรองไม่มีคนคัดค้านแน่นอน กระทั่งเจียเฮียวหงก็ไม่เสนอหน้าออกมาคัดค้านหรอก อาจารย์เมื่อได้ชัยชนะทำไมมีคนร่ำลือว่าอาจารย์พ่ายแพ้หรือว่าสู้เสมอล่ะ นั่นก็ไม่ใช่คำร่ำลือที่ผิดพลาดหรอกนะ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้คัดค้านเท่านั้น ลิวเยียกสงกล่าวอย่างสงสัย ที่แท้เรื่องมันเป็นยังไงนะอาจารย์ เรื่องก็เป็นอย่างนี้ เราถึงจะเจอหน้ากับเจียเฮียวฮง แต่ก็เพียงประกระบวนท่ากันท่าหนึ่งเท่านั้นเอง ประกระบวนท่ากันท่าหนึ่งงั้นเหรอ ใช่ พวกเราถ้าคิดพิสูจน์ผลแพ้ชนะ ได้แต่ใช้ความตายเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วนะ เจียเฮียวฮงก็คงไม่โง่ขนาดนั้น เราเองก็คงไม่โง่ขนาดนั้น ดังนั้นพวกเราก็เลยไม่ได้พิสูจน์ผลออกมาไงล่ะ ลิวเยียกสงคล้ายบังเกิดความผิดหวัง กล่าวขึ้นว่า แล้วภายหลังล่ะ ภายหลังอาจมีวันเช่นวันนี้ ถ้าแม้เราสองคนไม่ต้องการชีวิตสืบต่อไปค่อยไปท้าประลองกัน ใช้ความตายเป็นเครื่องพิสูจน์ตนเองเหนือล้ำค่ากว่าขั้นหนึ่งไงล่ะ เช่นเดียวกับที่สมัยก่อนอี้จับสาคนเสียเหี่ยวหงพ่ายแพ้งั้นเหรอ ไม่เป็นเช่นเดียวกันหรอก อี้จับซาไม่สามารถควบคุมบังคับท่ากระบี่ของตนเอง ยังไปสู้กับเจียเฮียวฮงได้ไงอะ โอ้ศิษย์โง่เขลาเบาปัญญา ขอให้อาจารย์แนะนำสั่งสอนที มันก็ธรรมดามากเลย คนคนหนึ่งสามารถทำให้ศัตรูที่เข้มแข็งกว่าตนฆ่าตัวตายได้ คนคนนี้ไหนเลยจะเป็นคนแพ้ได้ล่ะ หลิวเยียกทรงทอดถอนใจ เหตุผลของอาจารย์ลึกล้ำเกินไปศิษย์ไม่เข้าใจเลย นี่ก็ยากตำหนินะ พลังฝีมือของท่านไม่บรรลุถึงขั้นขอบเขตนั้น ยากที่จะเข้าใจได้ แต่ขอเพียงท่านเข้าใจคำพูดของเรา ก็จะมีพลังฝีมือรุดหน้าเป็นยอดฝีมืออันดับ3แล้วล่ะ ยอดฝีมืออันดับ3งั้นเหรอ เรากับเจียเฮียวฮงอยู่หน้าท่านไงล่ะ ท่านไม่มีวันตามทันหรอก หลิวเยียกสงมองดูสีหน้าท่าทีของเต็งพง ปรารถนาใคร่เหยียบย่ำฝ่ายตรงข้ามสักสองเท้า แต่มันเพียงกล่าวอย่างนอบน้อม ศิษย์ไหนเลยกล้าเผยอขึ้นทัดเทียมอาจารย์ สามารถจัดอยู่ในอันดับ3ก็พอแล้วล่ะ หากท่านคิดบรรลุถึงขั้นนั้น เพียงปฏิบัติตามคำพูดเราก็ใช้ได้แล้ว หลิวเยียกสงคึกคักกล่าวขึ้น ศิษย์น้อมรับฟังคำสั่งสอนจากอาจารย์ ท่านไปหาที่แห่งหนึ่งนะ ตัดขาดจากโลกมนุษย์ นั่งฝึกสมาธิ10 ปี ใน10 ปีต้องลืมเลือนทุกสิ่ง ให้ตนกลับกลายเป็นความว่างเปล่า ลืมพลังฝีมือเก่าของตัวเอง เมื่อกลับเข้าสู่โลกอีกครั้ง ท่านก็จะเป็นยอดฝีมือที่ไร้ผู้ต้านละ หลิวเยียกสงบังเกิดความผิดหวังกล่าวว่า ง่ายแค่นี้เหรออาจารย์ นี่ไม่ง่ายเลย ความจริงท่านปรับพื้นฐานพลังฝีมืออย่างเข้มแข็ง เพียงแต่ติดขัดที่ไม่สามารถหลอมรวมจิตกับสมาธิได้ หากสามารถปล่อยจิตว่าง หลอมรวมเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกับสมาธิ ยามกรีบวาดมือก็ล้วนเป็นกระบวนท่าทั้งนั้น กระบวนท่าที่รวบรัดสามารถเปล่งอานุภาพถึงขีดสุดไงล่ะ หลิวเยียกซงเปี่ยมความมุ่งหวัง เข้าใจว่าเต็งพงจะถ่ายทอดเคล็ดวิชาฝีมือต่อมัน คาดไม่ถึงกลับกล่าวถ้อยคำที่มันไม่เข้าใจออกมา มันลอบกลด่าเต็งพงในใจ แต่ปากยังกล่าวขึ้น ศิษย์เข้าใจแล้ว นี่เป็นเคล็ดวิชาทางจิต ศิษย์ไม่ใช่ส่วนสัตว์เหมาะสมกับการฝึกปรือเคล็ดนี้แน่นอนน่ะ เต็งพงไม่กล่าวอะไร เปลี่ยนเรื่อง ท่านนี่รู้ความเคลื่อนไหวในยุทธภพเป็นอย่างดี รู้หรือเปล่าว่าระหว่างที่เราเดินทางกลับมานี่มีเรื่องประการหนึ่ง อาจารย์หมายถึงเรื่องอะไร ในป่าร้างนอกเมืองตะวันตกของเมืองฮั่งจิ๋ว70 ลี้ มีชาวยุทธ17 คนถูกฆ่าสังหาร ทิ้งศพไว้ในดงไม้นั่นนะ อะไรกันน่ะ มีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ ท่านไม่รู้งั้นเหรอ หลิวเยียกสงรู้สึกบุคลิกภาพของเต็งพงแปลเปลี่ยนกลับกลาย ภายใต้การคุกคามของความตายต้องโพล่งว่า ศิษย์รู้ เต็งพงผ่อนคลายกล่าวว่า หลิวเยียกสง ในใจท่านคิดอะไร เรารู้ทั้งนั้นแหละ ดังนั้นยามอยู่เบื้องหน้าเรา ท่านทางที่ดีอย่าได้เสแสร้งงมงาย หลิวเยียกสงไม่ทันระงับขวัญแตกตื่นกล่าวว่า อาจารย์ศิษย์ถ้าไม่รู้จริงๆ ก็ไม่ใช่ถูกกล่าวหาแล้วเหรอ ท่านถ้าไม่รู้อะไรจริงๆ เราก็ไม่คุกคามบังคับท่าน เราไม่ใช่บอกว่าในใจท่านมีความคิดอย่างไร เราล้วนทราบกระจ่างหรอกหรือ หลิวเยียกสงจ้องเต็งพง สีหน้าปรากฏแววหวาดหวั่นพรั่นพรึง ผู้ที่มีความคิดชั่วร้ายผู้หนึ่ง ถ้าไม่สามารถปกปิดความในใจต่อหน้าศัตรูเข้มแข็ง ก็เฉกเช่นกระต่ายที่ตกอยู่ใต้กรงเล็บอินทรีกระต่ายแม้ปราดเปรียว แต่หากตกอยู่ในสภาพเช่นนั้น จะช้าจะเร็วต้องตกเป็นอาหารของนกอินทรี เต็งพงยิ้มเล็กน้อยกล่าวขึ้น ขณะที่เราเอ่ยถึงการฆาตกรรมในดงไม้ ไม่ทราบว่าท่านรู้เรื่องนี้ ตอนแรกที่ถามท่าน ก็ถามจริงๆแล้วนะ หรือว่าคำตอบของศิษย์มีพิรุธ ถูกต้องแล้ว ท่านแสดงออกอย่างตื่นเต้นสงสัย นับเป็นพิรุธของท่าน เนื่องเพราะท่านไม่ใช่บุคคลที่สนใจความเป็นตายของคนอื่น ถ้าท่านไม่รู้จริงๆ ต้องสอบถามว่าคนตายเป็นใคร แต่ท่านไม่สนใจเรื่องนี้ แสดงว่าท่านรู้แต่แรกว่าคนตายเป็นใคร หลิวเยียกสงลอบด่าความโง่เง่าบัดซบของตัวเองในใจ กระทั่งนิสัยประจำตัวเองก็ยังไม่ทราบ ไหนเลยเสแสร้งหลอกลวงต่อผู้อื่นได้ ซึ่งความจริงนิสัยประจำตัวของคนคนหนึ่ง มักเป็นที่ผู้อื่นล่วงรู้ ตัวเองกลับเป็นหนึ่งเดียวที่ไม่รู้ เต็งพงไม่อนุญาตมันตัดพ้อตนเองมากความกล่าวอีกว่า แล้วคนเหล่านั้นเสียชีวิตได้ยังไง หลิวเยียกสงไม่กล้าโป้บทกล่าวตามความสัตย์ ได้ยินว่าตายในเงื้อมือของหัดมังกรเงินน่ะ เต็งพงถามว่า หัดมังกรเงินนี่เป็นคนยังไง หัดมังกรเงินเป็นไม้ตายประจำตัวของผู้อาวุโสมังกรเงินหนึ่งในสี่ผู้อาวุโสพรรคอสูรเป็นพวกเดียวกับนางแอ่นเหล็กสองสามีภรรยาซึ่งบาดเจ็บในเงื้อมืออาจารย์ ผู้อาวุโสมังกรเงินทำไมฆ่าคนพวกนั้นล่ะ ศิษย์ไม่รู้ เกรงว่าใครก็ไม่รู้เหตุความในพวกนี้เลย เต็งพงกล่าวขึ้น หรือว่าที่มันลงมือเป็นเพราะเรากันนะ คิดว่าคงไม่ ถ้ามันคิดล้างแค้นให้กับนางแอ่นเหล็กสองสามีภรรยา สมควรหาอาจารย์โดยตรง ไม่บังควรระบายโทสะต่อคนที่ไม่รู้เรื่องนะ หรือบางทีมันข่มขวัญเราก่อน ดังนั้นฆ่าชาวยุทธบนเส้นทางที่เราเดินทางกลับล่ะ หลิวเยียกสงกล่าวอย่างระมัดระวัง นี่ก็เป็นไปได้ คนของพรรคอสูรพร้อมใจกันมากเลย ถ้าแม้นคนใดคนหนึ่งได้รับความอัปยศก็จะยึดถือเป็นความอัปยศของทั้งพวกเลย ต้องล่าสังหารฝ่ายตรงข้ามให้จนได้ ท่านรู้เรื่องของพรรคอสูรมากน้อยเท่าไหร่กันนะ ศิษย์รู้จำกัด เนื่องเพราะพรรคอสูรน่ะลึกลับมากเลย น้อยคนที่ร่วงรู้สภาพภายในของพวกมัน เต็งพงโบกมือกล่าวขึ้น ท่านออกไปสืบสาเหตุเล่นในเรื่องนี้ให้กับเรา วันพรุ่งนี้กลับมาให้คำตอบแก่เราด้วยนะ ศิษย์กลัวว่า ลิวเยียกซง พรุ่งนี้ก่อนอาทิตย์ตกดินให้มารายงานต่อเรา ลิวเยียกซงไม่กล้ากล่าวมากความ รับคำก็ล่าถอยออกไป พอออกจากประตูค่อยลำดับญาติเต็งพงออกมากลด่าเป็นการใหญ่ วิการไร้เดือนไร้ดาว มืดมิดดุจสาดหมึก ตึกใหญ่หลังหนึ่งปลูกสร้างอยู่ชานเมือง ตัวอาคารใหญ่โตโอฬารแต่ถูกทอดทิ้งให้รกร้าง ตามคำร่ำลือสถานที่นี้เป็นที่สิงสถิตของเซียนจิ้งจอก ดังนั้นเจ้าของตึกจึงขายตึกให้กับสามีภรรยาวัยชราคู่หนึ่งด้วยราคาถูกยิ่ง พวกมันไม่กลัวปีศาจจิ้งจอก จัดห้องหับสองห้องเป็นที่พักอาศัย พวกมันบอกต่อคนอื่นว่า ภายในสวนมีปีศาจจิ้งจอกอาศัยจริงๆ แต่ปีศาจจิ้งจอกเวทนาพวกมันที่อายุมากไร้ที่พึ่ง อนุญาตให้พวกมันพักอาศัยที่นี่ เรื่องราวประหลาดพิสดารมักกระตุ้นความสงสัยอยากรู้ของผู้คน ดังนั้นมีคนลอบเข้าตึกยามวิกาล คิดหมายสืบเสาะ ผลการสืบเสาะพบเห็นบุรุษหล่อเหลาสตรีสวยงามอยู่ภายในสวนจริงๆแต่เห็นเพียงแวบเดียวก็สิ้นสติไป วันรุ่งขึ้นพวกมันฟื้นคืนสติมาพบว่าตัวเองถูกแขวนอยู่บนเชิงเทินของกำแพงเมืองอันสูงตระหง่าน นับแต่นี้ไม่มีใครกล้าเข้าตึกร้างไปอีกเลย คืนนี้แชแชกลับนำเสี่ยวหุนเข้าสู่ตัวตึก นางเพิ่งเข้าสู่ตัวตึกก็ปรากฏเงาร่างสูงใหญ่สายหนึ่งขึ้นขวางหน้า มันสวมเกราะทองเหลือง ใบหน้าเขียวเข้มดวงตาโปนโตเป็นประกายวาววับ ในตึกร้างยามวิกาลพลันปรากฏมนุษย์เกราะเช่นนี้ขึ้นตนหนึ่งไม่ว่าใครก็อดตื่นตระหนกไม่ได้ แต่แชแชไม่มีท่าทีแตกตื่นลนลาน มนุษย์เกราะตนนี้กลับกลายเป็นเทพารักษ์ซึ่งครั้งก่อนสิงสถิตอยู่ในศาลปรักหักพัง เทพารักษ์พลันน้อมกายคารวะแชแช มันพอเคลื่อนไหวเกราะทองเหลืองบนร่างก็สั่นไหวตึงตัง ซุ้มเสียงของมันก็ระคายหูกล่าวขึ้น บ่าวเฒ่า น้อมพบท่านหญิงท่านหญิงมาได้ไงเนี่ย แชแชกล่าวขึ้น
ข้าพเจ้ามีเรื่องสำคัญต้องการพบท่านปู่ พวกท่านโยกย้ายมาที่นี่ ยากเสาะพบนัก ข้าพเจ้าเสาะหาเป็นเวลาหลายวันค่อยเจอ
ใบหน้าสีเขียวเข้มของเทพารักษ์ปราศจากความรู้สึก แต่ซุ้มเสียงเต็มไปด้วยความรู้สึก ท่านหญิงท่านไม่ควรมาเลยนายผู้เฒ่าสั่งห้ามไม่ให้ติดต่อกับท่านอีกเลย ท่านไม่ใช่คนของพวกเราแล้ว แชแชกล่าวขึ้น
ข้าพเจ้ารู้ หากไม่ใช่พวกท่านส่งประกาศสิทธิ์งูทองไป ข้าพเจ้าก็คงไม่มาหรอกนะ
เทพารักษ์งงงันอะไรนะท่านหญิงท่านได้ประกาศสิทธิ์งูทองงั้นเหรอ
ใช่ละ
ท่านหญิงตอนนี้บ่าวเป็นผู้เก็บรักษาประกาศสิทธิ์งูทองถ้ามีเรื่องเช่นนั้นจริงบ่าวทำไมไม่รู้ นายผู้เฒ่าส่งประกาศสิทธิ์งูทองถึงท่านหญิงด้วยเรื่องอะไรอ่ะ
ท่านปู่มีคำสั่งให้ฆ่าสามีเรา
เทพรักษ์คล้ายตื่นตระหนกโพล่งขึ้น อะไร ทำไมนายผู้เฒ่าถ่ายทอดคำสั่งเช่นนั้น ท่านผู้เฒ่าชื่นชมต่อความสำเร็จของคุณชายเต็งมากเลย มาดแม้นว่าพรรคของเราเสื่อมโทรมลงแต่ว่าคุณชายเต็งสำแดงเพลงดาบของพรรคเราปรากฏอีกครั้งในยุทธภพภายหน้าต้องกู้ชื่อพรรคเราแน่นอน แชแชกล่าวอย่างหมกมุ่นจริงจัง
ท่านอาทองเหลือง ข้าพเจ้าไม่หลอกท่านหรอกนะ ประกาศสิทธิ์งูทองส่งถึงเสี่ยวหุนให้นางลอบสังหารสามีข้าพเจ้า ดีที่ข้าพเจ้าขวางทัน นางบอกว่าได้รับคำสั่งจากท่านปู่ มิหนำซ้ำถือประกาศสิทธิ์งูทองจริงๆ ดังนั้นข้าพเจ้าคิดมาเรียนถามท่านปู่ ที่แท้มีเจตนาอะไรกันแน่
เทพรักษ์กวาดตามายังเสี่ยวหุน ดวงตาเปี่ยมประกายเกรี้ยวกราดซุ้มเสียงก็เปลี่ยนเป็นเกรี้ยวกราดกล่าวขึ้น เสี่ยวหุนเป็นเรื่องจริงงั้นเหรอ เสี่ยวหุนถอยไปก้าวหนึ่ง
ถูกแล้ว
เทวทูตงูทองส่งประกาศสิทธิ์งูทองให้เจ้างั้นเหรอ
ถูกแล้ว เทวทูตงูทองส่งประกาศสิทธิ์งูทองมา ถ่ายทอดคำสั่งของนายผู้เฒ่าให้บ่าวปฏิบัติตามโดยด่วน
เทพรักษ์กล่าวขึ้น ประกาศสิทธิ์งูทองอันนั้นล่ะ
บ่าวเอาให้คุณหนูแล้ว
แชแชล้วงประกาศสิทธิ์งูทองออกมาเทพรักษ์กล่าวขึ้นว่า ท่านหญิงท่านไม่ต้องแสดงแล้ว พรรคเราเลิกใช้ประกาศสิทธิ์งูทองแล้ว แชแชงงงันกล่าวขึ้น
อะไรนะเลิกใช้ประกาศสิทธิ์งูทอง
เมื่อหลายวันก่อนเทวทูตงูทองพกประกาศสิทธิ์งูทอง12ดอกแอบหลบหนีออกจากพรรค ดีที่บ่าวสกัดตัวเอาไว้ได้ ตัดสินโทษประหารไปแล้วแต่ว่าได้ประกาศสิทธิ์งูทองกลับมาแค่10ดอก นายผู้เฒ่าเกรงว่าจะมีคนแอบอ้างประกาศสิทธิ์งูทองถ่ายทอดคำสั่งดังนั้นก็เลยประกาศยกเลิกประกาศสิทธิ์งูทองไงล่ะท่านหญิง เสี่ยวหุนรับฟังจนหน้าแปลเปลี่ยน แชแชก็บังเกิดความตื่นตระหนกไม่ทันสังเกตปฏิกิริยานางกล่าวว่า
เทวทูตงูทองจงรักภักดีตลอด ไฉนทรยศต่อพรรคเราล่ะ
มันเป็นสิทธิ์ของผู้อาวุโสราชสีทองผู้อาวุโสราชสีทองเรียกตัวมันมันก็ได้แต่ไป
หรือว่ามันไม่รู้ ว่าผู้อาวุโสราชสีทองเป็นคนทรยศของพวกเรา
เอ้ยถึงแม้มันจะรู้แต่ผู้อาวุโสราชสีทองมีบุญคุณกับมันดุจขุนเขา พรรคเรามีกฎระเบียบเข้มงวดผูกมัด ในสภาพเช่นนี้มันย่อมเอนเอียงไปทางด้านนั้น
พรรคเราที่เคยรุ่งโรจน์ถึงขีดสุดพลันล่มสลายลง สีผู้อาวุโสทรยศครั้งเดียว3 คนเลย เกรงว่าสืบเนื่องจากสาเหตุนี้มั้ง
ถูกแล้วพวกมันแม้มีศักดิ์เป็นผู้อาวุโสแต่ไม่ได้รับสิทธิพิเศษยกเว้นหากประพฤติผิดกฎก็ยังต้องถูกลงโทษพวกมันย่อมทนไม่ได้ล่ะนะ
ข้าพเจ้าก็เคยบอกกับท่านปู่ แต่ท่านปู่ไม่ยอมแก้ไขกฎระเบียบแม้สักข้อเดียวท่านปู่บอกว่าคนยิ่งมีตำแหน่งสูงยิ่งต้องระมัดระวังตัว ยิ่งไม่บังควรทำผิด
ผู้ที่มีตำแหน่งสูงยิ่งสมควรประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีงามจึงจะสร้างความเคารพเลื่อมใสแก่ผู้น้อย ดังนั้นผู้ที่ยิ่งมีตำแหน่งสูงส่งยิ่งไม่อาจทำผิด แชแชกล่าวต่อไป
การทรยศของผู้อาวุโสทั้งสามนั้นท่านปู่ไม่เห็นว่าเกิดจากกฎระเบียบอันเข้มงวดของพรรค หากแต่เห็นว่าพวกมันประพฤติไม่เหมาะสมไม่สามารถรับตำแหน่งสำคัญได้
นายผู้เฒ่าแม้ตรากฎเข้มงวดแต่ท่านผู้เฒ่าเองก็ปฏิบัติตามโดยเคร่งครัดสำหรับประการนี้เราบังเกิดความเคารพนับถือจนหมดใจ แต่คนอื่นเกรงว่าไม่คิดแบบนี้ไง มันพลันเงยหน้าขึ้นกล่าวว่า แต่ว่าแบบนี้ก็ดีแล้วหลังจากเกิดเหตุความเปลี่ยนแปลงศิษย์ภายในพรรคแม้หลงเหลือไม่มากแต่ส่วนใหญ่ล้วนเป็นคนที่จงรักภักดีมีแต่คนส่วนน้อยที่ยังคิดเอาใจออกห่าง มันกราดสายตามายังเสี่ยวหุนอีกครั้ง ใบหน้าเสี่ยวหุนยิ่งซีดกว่าเดิมกล่าวว่า
ท่านอาทองเหลือง บ่าวปรนนิบัติคุณหนูด้วยความจงรักภักดีตลอดมาเลยนะ
เทพรักษ์แค่นเสียงอย่างเย็นชา เสี่ยวหุนเจ้ากับเสี่ยวเฮียงถูกโอนเข้าสังกัดของท่านหญิงต่างถูกลบชื่อออกจากพรรคไม่จำเป็นต้องรับประกาศสิทธิ์งูทองอีกแล้ว
แต่เทวทูตงูทองส่งประกาศสิทธิ์ไป บ่าวก็ได้แต่รับเอาไว้
แล้วเจ้าได้รับประกาศสิทธิ์งูทองเมื่อใด
เมื่อวันขึ้น12 ค่ำเดือน 3
เทพารักษ์กล่าวเสียงเย็นชา เทวทูตงูทองออกจากพักเมื่อวัน9ค่ำเดือน3จุดประสงค์เพื่อส่งประกาศสิทธิ์งูทองต่อเจ้าน่าเสียดายที่มันถูกเราสกัดตัวได้เมื่อวันขึ้น11ค่ำเดือน3ถูกเราประหารหรือว่าวิญญาณของมันยังไปพบเจ้าได้ฮะ เสี่ยวหุนตะลึงตะลานนิ่งอึ้งอับจนถ้อยคำ แชแชหน้าเครียดกล่าวว่า
เสี่ยวหุนที่แท้เจ้ายังโกหกเรา
เสี่ยวหุนคุกเข่ากล่าวว่า
เสี่ยวหุนเพียงวิงวอนขอความตายฆ่าเสี่ยวหุนเถอะ
แชแชถอนใจ
เสี่ยวหุนเรายึดถือเจ้าเหมือนน้องสาวเจ้าทำไมยังหลอกลวงเรา
เสี่ยวหุนโขกศีรษะไม่กล่าวอะไร เทพารักษ์กล่าวขึ้น เสี่ยวหุนนี่เป็นคำสั่งเหลวไหล เจ้าทำไมยังยึดถือปฏิบัติอีกด้วยฝีมือของเจ้าไหนเลยทำร้ายคุณชายเต็งได้ แชแชกล่าวว่า
ถ้าอยู่ในสภาพพิเศษพิสดารข้าพเจ้าไปไม่ถึงทันเวลานางอาจลงมือสำเร็จก็ได้นะ
นางเพิ่งกล่าวจบก็บังเกิดเสียงสอดขึ้น เป็นไปไม่ได้ เต็งพงถ้าถูกฆ่าโดยง่ายได้ก็ไม่ใช่เต็งพงแล้วล่ะ คนกล่าววาจาเป็นชายกลางคนชุดเขียวบุคลิกสูงส่งคนหนึ่ง ไม่มีใครรู้ว่าท่านมาตั้งแต่เมื่อใด ไม่มีใครได้ยินซุ้มเสียงผิดปกติแม้แต่น้อย แชแชคุกเข่าลง
แชแชคารวะท่านปู่
คนชุดเขียวยิ้มเล็กน้อย <laughs> แชแช เจ้าคิดมาเสี่ยงชีวิตกับปู่ละมั้ง
แชแชไม่กล้าเพียงคิดมาสอบถามท่านปู่ทำไมออกคำสั่งแบบนั้น
เจ้าเข้าใจว่าปู่จะทำแบบนั้นจริงๆงั้นเหรอ
แชแชก็ไม่ได้คิดจึงมาสอบถามให้กระจ่างชัดไม่เช่นนั้นแชแชก็ไม่มาแล้ว
คนชุดเขียวส่งเสียงดัง ถ้าเจ้าไม่มาแล้วจะทำยังไง
แชแชก็จะปฏิบัติตามคำสั่งของท่านปู่
เป็นความจริงงั้นเหรอ
ถูกแล้วมิหนำซ้ำเต็งพงก็จะไม่ต่อสู้ขัดขืนความสำเร็จของเขาในวันนี้ล้วนเป็นผลการประทานจากท่านปู่ ท่านปู่ถ้าต้องการให้เขาตายเขารับรองไม่ลังเลแน่นอน
เจ้าสามารถรับประกันได้งั้นเหรอ
หลานสามารถรับประกันได้ ท่านปู่ถึงจะไม่ได้บอกกับเขาว่าระหว่างที่อยู่ในหุบเขาจิ้งจอกท่านปู่แอบถ่ายทอดกำลังภายในให้เขาแต่แชแชเชื่อว่าเขาต้องรู้ดีแก่ใจ เขาไม่ใช่คนทรยศเนรคุณเด็ดขาดเลย
เพลงดาบโค้งแม้เกรี้ยวกราดแต่หากปราศจากกำลังภายในหนุนเสริมก็จะไม่สามารถเปล่งอานุภาพถึงขีดสุด เต่งพงที่มีพลังฝีมือเช่นวันนี้เหตุเพราะคนชุดเขียวลอบถ่ายกำลังภายในให้งั้นหรือ แต่คนชุดเขียวหาได้บอกต่อเต็งพง เนื่องเพราะท่านไม่มุ่งหวังให้เต็งพงทดแทนบุญคุณ ปณิธานเพียงหนึ่งเดียวก็คือหวังให้มีผู้สืบทอดเพลงดาบโค้ง คนชุดเขียวถามขึ้น แล้วมันยังเข้าใจว่าเจ้าเป็นปีศาจจิ้งจอกอยู่หรือเปล่า
แชแชก็ไม่รู้ ตามเหตุผลเขาสมควรฉุกใจคิด แต่เขายังยึดถือพวกเราเป็นปีศาจจิ้งจอก
<laughs> เมื่อมันยึดถือเช่นนี้ เจ้าก็เป็นปีศาจจิ้งจอกต่อไปเถอะ
แล้ววันข้างหน้าล่ะ
เรื่องของวันข้างหน้า ไม่ว่าใครก็ไม่อาจคาดได้ เจ้าพึงจดจำเรื่องหนึ่งไว้ก็พอ ปู่เมื่อยกเจ้าให้กับเต็งพง ก็จะไม่ทำลายความสุขของพวกเจ้า โดยเฉพาะเต็งพง ปู่รักมันยิ่งกว่าเจ้าอีก <laughs> แชแชกล่าวอย่างสำนึกตื้นตัน
ขอบคุณท่านปู่
ในเมื่อเจ้าเข้าใจแล้วก็พาเสี่ยวหุนไปเถอะ พวกเราก็จะโยกย้ายสถานที่แล้ว
โยกย้ายสถานที่ เพราะอะไรล่ะ
ขนาดเจ้ายังสามารถสืบมาได้ ที่นี่ย่อมไม่เป็นความลับต่อไปนะสิ เทพารักษ์สอดคำขึ้น นายผู้เฒ่า ท่านจะปล่อยเสี่ยวหุนไปงั้นเหรอ คนชุดเขียวยิ้ม นี่เจ้าอูฐทองเหลือง นางเมื่อไม่ใช่คนของพรรคเรา พวกเราก็ไม่มีสิทธิ์จัดการนาง ผู้ที่สามารถพิจารณาโทษของนางก็คือหลานของข้า เทพารักษ์รับคำกล่าวอย่างนอบน้อม ถูกแล้วนายท่าน อูฐทองเหลืองมิใช่เป็นผู้อาวุโสเพียงหนึ่งเดียวซึ่งยังจงรักภักดีกับพรรคอสูรหรอกหรือ หรือว่าเทพารักษ์คนนี้คือผู้อาวุโสอูฐทองเหลือง คนชุดเขียวกล่าวต่อไป อย่าว่าแต่วันนั้น ต่อให้แชแชไม่เข้าไป เสี่ยวหุนก็ฆ่าเต็งพงไม่ได้ เนื่องเพราะพลังฝีมือของเต็งพงบรรลุถึงขั้นผ่านด่านเฮียงกวน เป็นตายในร่าง ร่างมนุษย์หลอมรวมกับฟ้าแล้ว อาวุธลับเล่มหนึ่งไหนเลยประทุษร้ายมันได้ล่ะ ประการนี้ไม่เพียงเรารู้ คนที่ใช้เสี่ยวหุนลงมือก็น่าจะรู้ดี เสี่ยวหุนอดถามขึ้นไม่ได้
แล้วถ้าอย่างนั้นมันทำไมถึงสั่งบ่าวให้ลงมือล่ะ
มันเพียงต้องการให้เจ้า หลังจากลงมือล้มเหลว บอกว่าเราเป็นผู้ออกคำสั่งต่อเจ้า ต้องการให้เต็งพงแค้นเราไงล่ะ เสี่ยวหุนก้มศีรษะ ไร้คำพูด เหตุการณ์ดำเนินถึงขั้นนี้ นับว่าขาวกระจ่างแล้ว ที่แท้เบื้องหลังคำสั่งฆ่าของเต็งพง ต้องการสร้างความร้าวฉานระหว่างเต็งพงกับปู่ของแชแช นี่เป็นแผนการที่ลึกซึ้ง เจตนาก็ลึกซึ้งนัก คนชุดเขียวกล่าวอย่างเฉื่อยชา เจ้าแม้ไม่ยอมบอกว่าผู้ใช้สอยเจ้าเป็นใคร แต่เราก็ทราบว่าเป็นราชสีทอง มีแต่มันจึงสามารถใช้เทวทูตงูทอง ขโมยประกาศสิทธิ์งูทองไปให้กับมัน และส่งมอบให้เจ้า เสี่ยวหุนพลันโขกศีรษะคำนับคนชุดเขียว คำนับแชแช จากนั้นยืดกายขึ้น หันกายออกไป แชแชถามว่า
เสี่ยวหุน เจ้าจะไปไหนน่ะ
เสี่ยวหุนกล่าวขึ้น
บ่าวได้รับความเมตตาจากนายผู้เฒ่าละเว้นชีวิตครั้งหนึ่ง แต่ก็ไม่อาจอยู่ร่วมกับคุณหนูต่อไป ได้แต่หาทางมีชีวิตอยู่ด้วยตัวเอง
แชแชถามว่า
เจ้าเข้าใจว่าผู้อาวุโสราชสีทองจะรับอุปการะเจ้างั้นเหรอ ก็ต้องไม่อยู่แล้ว ขณะที่มันสั่งการต่อบ่าว บอกว่าหลังจากลงมือสำเร็จ ให้ไปยังสถานที่หนึ่ง จะมีคนมารับตัว แต่ตอนนี้ฟังจากคำพูดของนายผู้เฒ่า มันรู้แล้วว่าบ่าวลงมือไม่สำเร็จ มีหนำซ้ำต้องตายแน่นอน ไหนเลยจะส่งคนมารับตัวบ่าวอีกล่ะ
คนชุดเขียวกล่าวขึ้น เจ้าก็ล่วงรู้นิสัยใจคอของราชสีห์ทองเป็นอย่างดีแล้วนี่ นอกจากมันต้องการใช้สอยเจ้า ไม่เช่นนั้น มันไม่ปล่อยให้เจ้ามีชีวิตต่อไปหรอกนะ เสี่ยวหุนทอดถอนใจ เนื่องเพราะนางเองก็ทราบดี แช่แช่กล่าวขึ้น
เสี่ยวหุนเราไม่เข้าใจเลย ทำไมเจ้าต้องทำตามคำสั่งของผู้อาวุโสราชสีทอง
เสี่ยวหุนฝืนยิ้ม
เนื่องเพราะบ่าวต้องการมีชีวิตต่อไปไงล่ะ หรือว่าถ้าเจ้าไม่รับฟังคำสั่งของพวกมัน ก็จะไม่สามารถมีชีวิตต่อไป
เสี่ยวหุนไม่ทันตอบคำคนชุดเขียวก็กล่าวขึ้น นางพูดไม่ผิดหรอก ผู้อาวุโสราชสีห์ทองเพาะขุมกำลังกล้าแข็ง ผู้ใดไม่รับฟังคำสั่งมัน ต้องตายทุกขณะจิตเลย แช่แช่กล่าวขึ้น
เสี่ยวหุนเจ้าสามารถติดตามอยู่ร่วมกับเรา เราจะรับประกันความปลอดภัยให้เจ้าเอง
เสี่ยวหุนกล่าวขึ้น
คุณหนู นอกจากท่านอยู่ข้างกายคุณชายเต็งตลอดเวลา ไม่เช่นนั้นแม้แต่ท่านเองก็ไม่ปลอดภัย เนื่องเพราะท่านไม่ใช่คู่ต่อสู้ของผู้อาวุโสราชสีทอง
แช่แช่ยิ้มกล่าวขึ้น
ก็อาจจะใช่ แต่ผู้อาวุโสราชสีทองยังไม่กล้าแตะต้องเรา เนื่องเพราะถ้ามันฆ่าเรา คุณชายเต็งก็จะไม่ปล่อยปละละเว้นมัน
เสี่ยวหุนถามขึ้น
ว่าแต่ว่าคุณหนูยังยินยอมรับอุปการะบ่าวงั้นเหรอ ทำไมจะไม่ล่ะ ทำไมจะไม่ พวกเราอยู่ร่วมกันนานปี หากเจ้ามีที่ไปที่ดีกว่านี้ เราจะไม่ขัดขวางเจ้า แต่หากเจ้าต้องออกไปร่อนเร่พเนจรมิสู้อยู่ร่วมกับเราต่อไป
เสี่ยวหุนน้ำตาคลอในที่สุดก็หวนกลับมา คนเราถ้าทำผิดถ้าแสดงความจริงใจออกมาอาจได้รับการให้อภัย คนชุดเขียวใช้สายตาที่ชื่นชมจ้องมองแชแชกล่าวว่า แชแช เจ้ารู้จักให้อภัยมากกว่าปู่ซะอีก ต้องมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีกว่าปู่แน่นอน ปู่หากเข้าใจเหตุผลนี้แต่แรก อาจไม่มีผลบั้นปลายเช่นทุกวันนี้ เอ่ยถึงตอนนี้หันกายไป แชแชเข้าใจความรู้สึกของท่านผู้เฒ่าเป็นอย่างดี ดังนั้นผงกศีรษะต่อเทพารักษ์กล่าวว่า
ท่านอาทองเหลือง ข้าพเจ้าจะไปแล้วนะ
นางไม่ได้ร่ำลาต่อผู้เป็นปู่ นางทราบว่าผู้เป็นปู่หันกายไปเพราะไม่อาจหักใจเห็นนางจากไป ในความเชื่อถือของพวกนาง น้ำตาเป็นสิ่งล้ำค่า ในชีวิตแต่ละคนหลั่งน้ำตาได้เพียงครั้งเดียว ปู่ของนางหลั่งน้ำตาไปแล้ว หลั่งให้กับกลอน ฟังเสียงฝนในหอน้อยเพียงเดียวดาย ดังนั้นปู่ของนางจะไม่หลั่งน้ำตาอีก แชแชเพียงโขกศีรษะต่อเงาหลังของท่านปู่ จากนั้นนำเสี่ยวหุ้นจากมา จบบทที่ 33 ขอบคุณในการรับชมรับฟังของทุกท่านครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กด Subscribe กรุณากดให้เราด้วยนะครับ